สวัสดีเพื่อนทุกครับกลับมาพบกับแอร์ก้อนอีกเช่นเคยนะครับกับสรุปสารพัฒนาประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งก็คือเมื่อวานนั่นเองคือ dev เนี่ยจะมีการจัด live patch ใหญ่ๆ แบบนี้เนี่ยทุกๆ 2 เดือนนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่เป็นแบบว่าส่งมาแค่เป็น dev note เป็นเอกสาร แต่จะออกมานั่งไลฟ์และแจกของด้วย ซึ่งของแจกที่แจกใน live stream นี้อยู่บนหน้าจอของทุกท่านตอนนี้แล้วนะฮะ เป็นของที่แจกเข้าอีเมลโดยตรงไปเลย ไม่ต้องกรอกโค้ดอะไรกดเข้าเกมไปอยู่ในเมลกดรับมาเปิดกาชากันฉ่ำๆได้เลยนะฮะ ส่วนสารพัฒนาในรอบนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อันดับแรกครับ dev จะเพิ่มการ reroll equipment status หรือว่าการหลอมสุ่มใหม่ของออฟรองที่เรามี เห็นบนหน้าจอเลยนะฮะ หลอมได้ เอ้ย เราได้ออฟรองไม่ถูกใจ หลอมออกมาใหม่ เออ ถ้าอันใหม่ถูกใจกว่า ไปเลือกอันใหม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถล็อกอันหนึงเอาไว้ เฮ้ย อัตราจุดอ่อนอันนี้ถูกใจละไอ้สามอันไม่ดีว่ะ หลอมไอ้อันที่เหลือ เพื่อสุ่มอันที่เหลือให้ได้อันถูกใจได้ เออ อันนี้มันจะแบบ เออหลอมใหม่หมด เพื่อให้เอาอันที่สวยก่อน สวยเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็แก้อันที่มันแย่เนี่ยออกไป ใครที่มีของ3ออฟ4ออฟแล้วแบบออฟรองไม่ค่อยสวยเนี่ยตอนนี้ก็จะเชียร์ให้เก็บแล้วนะ เพราะว่าเราอาจจะเอาไปหลอมไปอันที่สวยๆได้ อีกอันหนึ่งคือการรีเซ็ตตีบวกครับ ตีบวกไปแล้วสามารถรีใหม่ได้ แต่ทองที่เสียไปแล้วเสียไปเลยนะ คือเราตีบวกไปถึง15แล้วก็จริง แต่แบบตีออกมาไม่สวยอะ เออ ให้มีโอกาสในการที่จะรีเซ็ตแล้วบวกใหม่อีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมครับ ใครมีของแบบ4ออฟสวยๆ เก็บไว้ได้ หรือ ใครที่มีของ 2-3 ออฟที่แบบเฮ้ยมันสุ่มออกอันสุดท้ายไม่ดี เราสามารถเก็บไว้ก่อนได้ แต่ในส่วนของรายละเอียดของระบบเนี่ย เดี๋ยว dev เขาจะมาแจ้งรายละเอียดอีกที อันนี้เป็นคร่าวๆให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆว่ามันสามารถแบบ รีเซ็ตกลับมาและใช้ทองตีใหม่อีกรอบหนึ่งได้ ในส่วนของจำนวน preset ครับ มีการเพิ่มเติมให้จาก 15 เป็น 30 ใน patch นี้ แต่ในอนาคตเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเพิ่มอีก อาจจะแบบ 50-60 อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เขาบอกว่า Database เขาคือเซิร์ฟเวอร์ไม่ไหวแล้ว ก็ขอเพิ่มทีละ 15 แล้วกัน ใน patch นี้ dev จะเพิ่มอีกส่วนหนึ่งที่ได้แจ้งเรามานานแล้วนะครับ ว่าจะมีการเพิ่มเข้ามาแต่ยังไม่ได้ทำก็คือในเรื่องของการเซต preset ให้กับแต่ละโหมดของตัวละครเขายกตัวอย่างอย่างเช่นแทโอที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยแหละนะครับ ก็คือสามารถเซตแยกได้ว่าจะให้แทโอใส่ไอเทมเซตอะไรในโหมดไหน ซึ่งตอนนี้เขาทำมาให้ 4 อันด้วยกันนะครับ อันบนสุดจะเป็น content overall ที่ไม่ใช่ไอ้3อันล่าง เป็น general การใช้ทั่วๆไป อันสีแดงจะเป็นในส่วนของการบุกบ้าน guild war อีกอันนึงก็คือสีฟ้าลงมาอีกอันนึงนะครับ ก็คือการเซตกันบ้าน guild war และอันสุดท้ายด้านล่างจะเป็นสำหรับสงครามเบ็ดเสร็จนั่นเองทำให้เราสามารถแบบว่า เฮ้ย เซตไอเทมไว้แล้วมันคาอยู่อย่างนั้น แล้วเราไม่ต้องมานั่งสลับไปสลับมาเวลาเราย้ายโหมด อันนี้จะช่วยได้เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของการบุกบ้าน Guild War ที่บางทีเราต้องสลับของไปมาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะได้ไม่ไปวุ่นวายกับโหมดอื่นๆ เช่นแบบเราฟาร์มอยู่เราลง PVE อยู่ จะได้แบบโห เดี๋ยวพอเราไปตี Guild War สลับของเสร็จไปฟาร์มแล้วก็มีปัญหาอันนี้ก็ตัดปัญหานี้ออกไปนะครับทำให้เราประหยัดทองไปมากขึ้นด้วยในการที่ต้องสลับไปมา กับทำให้เราเล่นแล้วไม่ติดขัด ไม่ไปรบกวนโหมดอื่นๆ มีปรับในเรื่องของความสะดวกสบายในการเล่นเพิ่มเติมด้วยนะครับใน patch นี้ อันดับแรกคือจะมีการทำ practice mode หรือว่าโหมดฝึกซ้อมของ Guild War เพิ่มเติมมาด้วย จะสังเกตได้ว่าในห้องทางด้านซ้ายสุดของหน้าจอเรานะครับ ที่ปกติจะมีแค่ห้อง costume เนอะจะมีน้องปุกกิตัวเล็กๆครับสามารถกดเข้าไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถลองเซตทีมบุกกับทีมป้องกัน เพื่อซ้อมลื่นก่อน <laughs> ลื่นก่อนเช็คก่อนลื่นแค่ไหน มันมีแนวโน้มที่จะแบบว่าเฮ้ยเอาไปเล่นแล้วแบบมันชนะได้ไหมกับการจัดตัวละครแบบนี้ลงไปสู้ตัวละครที่เป็นการบ้านแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราฝึกซ้อมและเรียนรู้เกี่ยวกับการบุกบ้าน Guild War ได้ครับ อันต่อไปการแสดงผลของบ้าน Guild War อันนี้จะเช็คกันได้ง่ายขึ้นในกิลว่า คุณ ตีไปแล้วกี่ไม้ ลื่นหรือไม่ลื่น <laughs> ตอนเนี้ยใครลื่นไม่ลื่นกี่ดาบแต่ละวันเนี่ยมันโชว์หลาเลยนะ ทุกคนกดเข้าไปดูได้ หัวกิวนี่เช็คง่ายมากนะระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ หัวกิวอาจจะเพ่งเล็งคุณอยู่สำหรับร้าน Melkey 888 มีการเพิ่มฟังก์ชัน Auto Prediction Feature เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถเลือก ได้ว่า ถ้าตัวละครนี้ปรากฏให้หยุดสุ่ม ก็คือมันสุ่ม auto ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวละครที่เราต้องการหรือเลือกเอาไว้มันจะเด้งออกมา ไม่ต้องมานั่งกดทีละครั้งไปเรื่อยๆจนกว่าตัวที่แบบเราอยากได้มันจะออก อันนี้มันจะ auto กดแบบสมมุติว่ากดยาวไปเลย ถ้าสมมุติว่าเราเลือก 3 ตัวอย่างเงี้ยO79 ถ้า O79 ไม่โผล่มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ ใช้ทองเราไปเรื่อยๆหมุนไปจนกว่าตัว O79 หรือว่าตัวที่เราเลือกเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาในสล็อตเมลคี888พอมันขึ้นแล้วมันก็จะหยุดให้เราดูว่าเราจะเอาไหม ในส่วนของนันทานจุตินะครับมีการเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็คือ จะระบุแล้วว่าคุณตีไปกี่ดาบ ก่อนหน้านี้มันโชว์แต้มอย่างเดียว เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยได้แต้มเยอะมันใช้ 10 ดาบหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันจะโชว์หลาเลยว่าเฮ้ยเราตีแต้มเท่านี้เราใช้กี่ดาบลงไปหัวหน้ากิวจะได้เช็คได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนที่ตีไปเนี่ย แต่ละรอบควรปรับปรุงแต้มเติมอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะฮะ Dev นะครับได้มีการเพิ่มระบบติดดาวในการซื้อของจากร้านค้ารายวันหรือร้านค้าเบตเตอร์เลตต่างๆ ไว้ตามหน้าจอเลยก็คือซื้อเหมาได้ สมมุติเราซื้อไอ้พวกของพวกนี้ทุกวันอยู่แล้วเราติ๊กถูกเอาไว้พอมันปรากฏขึ้นมาเราสามารถกดซื้อคลิกเดียวแล้วเหมาของได้เลย มีการเพิ่มในส่วนของแชทโลกที่แบ่งตาม Channel อันนี้จะคล้ายๆกับ Summoner War นะ คือแบ่งเป็นช่อง1ถึง999 สามารถหาแบบเกณฑ์คนไปรวมพลเพื่อจะตั้งตี้ในการที่จะปรึกษาพูดคุยกันได้ หรือเพื่ออยากหาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการแบบเฮ้ยไม่ต้องไปคุยกันใน Discord นู่นนี่นั่นละชวนกันมาคุยในเกมนะฮะแล้วก็คุยแชทโลกแบ่งที่เป็นเซิร์ฟย่อยเหมือนอารมณ์แบบถ้าใครเคยเล่น Summoner War มาก่อนเนี่ยมันก็จะมีแชทโลกที่มานั่งคุยมานั่งขิงมานั่งอวดกันแบบนี้ได้ ก็อาจจะเป็นพื้นที่โซเชียลให้หลายๆคนหาเพื่อนใหม่หรือว่าหากงหากิลได้นั่นเอง หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของอัปเดตที่จะมาใน อนาคตนะฮะที่เพื่อนๆกำลังเห็นคือ arena รวมเซิร์ฟเวอร์จะได้รู้สักทีนึงว่าที่แบ่งกันเป็นเซิร์ฟย่อยตัด top 100 top 10เนี่ยมันแยกๆกันไปก็จริงเราไม่รู้นะว่าใครเป็นที่ 1 ของทั้งเกม arena นี้จะเป็น arena ที่จัดทุกๆ 2 สัปดาห์นะมันจะไม่ได้เป็นทุกสัปดาห์แบบเดิมจะเป็นทุก 2 สัปดาห์หาว่าใครคือ top จริงๆที่ 1 จริงๆของตัวเกมในอนาคตอันใกล้นี้ครับเดี๋ยวจะเพิ่มระบบการรวมแหวนที่เป็นแหวนเทาก็คือแหวนขาวธรรมดานะครับกับแหวนเขียวซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่เป็นแหวนสถานะใครที่มีแบบโหแหวนแบบพวกใช้ไม่ได้แบบต้านทานเยอะอยากจะเอาไปรวมเป็นแหวนคริแหวนจุดอ่อนเพื่อจะเอามาทำ status ของตัวฟาร์มเราเนี่ยให้มันแบบคริ100จุดอ่อน100จะหาได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถใช้นะฮะ5ดาว8วงในการรวมขึ้นไปเป็น6ดาวมีการปรับแต้มในร้านค้าเบ็ดเสร็จด้วยแหวน4ดาวที่เป็นแหวนทองกับแหวน5ดาวลดราคาลงมานะฮะซึ่งการลดราคาลงมารอบนี้ทำให้การช้อปปิ้งเลือกซื้อเนี่ยเปลี่ยนคำแนะนำนิดนึงก็คือควรแลก5ดาวก่อน เพราะว่าแหวนที่แลกในร้านค้านี่มันจะเป็นหลักสุ่มเนอะถ้าเกิดเราเอาแต้มสะสมไปแลก6ดาวอ่ะมันใช้น้อยก็จริงอ่ะ2,500มันน้อยน้อยกว่าการที่ต้องเอา5ดาวขึ้นไปรวมก็จริงแต่มันเลือกไม่ได้เราอาจจะได้6ดาวที่ไม่ถูกใจดังนั้นเนี่ยผมเชียร์ว่าให้แลก4ดาวกับ5ดาวมาคือแลก5ดาวก่อนแลก5ดาว850มาเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปแลก4ดาวที่เป็นราคา215แล้วก็ค่อยๆรวมขึ้นคือเน้นรวมสุ่มขึ้นเป็น5ดาวก่อนแล้วก็เอา5ดาวรวมพลังกัน4อันไปแบบเลือกเลยตอนขึ้น6ดาวจะดีกว่า ในเรื่องของสงครามเบ็ดเสร็จนะฮะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือนอกจากปรับไอตัวแต้มของรางวัลแล้วเนี่ยไอตัว แต้มที่มันแจกเนี่ยจากการจบ rank ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าการแข่งขันในช่วง top 100มันดูเดือดมากแล้วสุดท้ายคือคนก็ไปไม่ถึงทีนี้คนก็จะมาเบียดกันตรง 2% ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามมีการจัดแบ่ง ranking ใหม่แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมของรางวัลให้ด้วยเพื่อให้แบบการแข่งขันมันดู make sense มากขึ้นไม่ใช่แบบเฮ้ย top 100กูไปไม่ถึงหรอกกันก็มาเดือดกันตรง 2% นี่ละกันเขาบอกเขาจะซอยให้ถี่ขึ้นแล้วจัดของรางวัลให้มากขึ้นครับแล้วก็มีในเรื่องของการปรับร้านค้าโทปาสด้วยร้านค้าโทปาสเนี่ยเขาบอกว่ามันมีของบางอย่างที่คนไม่ซื้อแล้วก็ไม่คุ้มแล้ว คืออย่างเช่นพวกไอของไอพวกอุปกรณ์เซเว่น Knights นะที่แบบ ก็ไม่มีใครเอาปะไม่มีใครซื้ออยู่แล้วเพราะว่าของมันไม่คุ้มราคาโทปาสที่จ่ายเลยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนของที่คนไม่ซื้อคนไม่ เขาเรียกว่าคนไม่ใช้แล้วออกไปนะครับอาจจะมีของอื่นๆเนี่ยเข้ามาขายมากขึ้นในร้านค้าโทปาสด้วยสำหรับใครที่เป็นสายเปย์และมีโทปาสเหลือเยอะๆอาจจะลองแต้มมาไว้ก่อนรอดูว่ามีของใหม่อะไรมาขายนะฮะในส่วนของ costume ในอนาคตจะมี costume เทควันโดกล้าหาญ Wings of Peace Emilia Divine Shaman คังุระแล้วก็ Night Festival มิโฮ4ชุดนี้เดี๋ยวมาแบบ สวยจัดเต็มแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ dev บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมาแต่ยังอาจจะยังไม่ได้มาในอัปเดตวันพฤหัสนี้นะฮะ ต่อมาเรื่อง costume เช่นเดียวกันครับ ในภาคแรกก่อนจะมาเป็น Rebirth เนี่ยเราสามารถเลือก costume ร่าง 4 ดาวกับ 5 ดาวของตัวละครต่างๆ ได้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนมองว่าเอ้ยมันหายไปไหนในภาคนี้ หลังจากได้รับเสียงเรียกร้องมากมายนะครับ dev ก็ทำมาให้เรียบร้อย อย่างเรเชลที่เขาโชว์ในหน้าจอเลยเราสามารถเลือก costume 4 ดาวและ 5 ดาวของตัวละครนั้นได้ด้วย มาดูเรื่องปรับสมดุลตัวละครกันบ้าง ตามที่ dev ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการปรับ skill ตัวละครนะฮะ ประกอบไปด้วยออลี่กล้าหาญเอสแล้วก็สไปค์ทั้ง 4 ตัวนี้เนี่ยจะมีการได้รับการปรับ skill หมดเลย โดยเริ่มจากกล้าหาญก่อนนะ ตามด้วยเอสสไปค์สุดท้ายจบด้วยออลี่ อันนี้จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆ แต่ dev จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่า patch ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยดูมีความแนวโน้มสูงมากว่าจะเป็นกล้าหาญ เดี๋ยวยังไง patch note ในวันพรุ่งนี้คือวันพุธนะ ก่อนที่มันจะอัปเดตเนี่ยมันจะมีรายละเอียดออกมาอีกทีนึงว่ามีการปรับตัวอะไรบ้าง แต่จากที่ dev เล่าเนี่ยน่าจะเป็นกล้าหาญก่อน เขาบอกว่าอย่างกล้าเนี่ยเขาจะปรับให้มันเป็นตัวที่ ฟาร์มก็ฟาร์มเก่งไปเลยนะฮะ คือไม่ใช่ว่า กล้าหาญแบบเป็นตัวฟาร์ม แต่ทำได้แย่กว่าใครใช้ของเยอะกว่าใช้ทรัพยากรเยอะกว่าเขาจะไม่เอาละ ก็คือถ้าเกิดมัน specialist เก่งด้านใดด้านหนึ่ง มันควรจะลงทุนน้อย แต่เก่งกว่าตัวอื่นๆในโหมดที่มันเป็น specialist ส่วน Ace กับ Spike เนี่ยเขาบอกว่า Ace ก็จะปรับให้มันดูดีขึ้นในฐานะที่เป็นตัวลดกรอบแบบเดียวกับวาเนซ่าไม่ใช่โดนวาเนซ่าแย่งงานหมด ส่วนสไปค์เนี่ยมีการใช้งานน้อยจนเกินไป แม้ว่าจะเป็น late game ที่ทำของจนตันแล้ว คนก็ยังใช้น้อยอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวเขาจะพยายามทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นใช้งานง่ายขึ้นตั้งแต่ดาวต่ำๆแล้วก็ ลงได้หลายพื้นที่มากกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวเราดูกันว่าเดี๋ยวปรับ skill มาแล้วจะดีแค่ไหนสไปค์จะกระโดดสูง 16 เมตรไหม ก็เป็นกำลังใจให้ dev แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวละครใหม่ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็น trude ที่อยู่บนหน้าจอ โอเค หลายๆคนต้องถามว่าเออ trude มันเป็นใครอะไรมาจากไหนนะครับ เป็นเผ่าสวรรค์ เป็นชาวสวรรค์ จะเป็นแก๊งวอลคิรีเบอร์ 5 ซึ่ง trude เนี่ยเขาเป็นทีมกายภาพมาก่อน dev บอกว่าจะเป็นตัวละคร skill หมู่ และมี skill เอาตัวรอดหรือว่า passive ใหม่ที่ในเกมยังไม่มีมาก่อนด้วย เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไร ถ้า trude มาพรุ่งนี้ก็คือวันพุธอาจจะได้เห็น skill เลย ส่วน Ryan ครับ จะเพิ่มเข้ามาเหมือนกัน ซึ่งในส่วนของ Ryan เนี่ย dev มันแปลมาแปลกๆนิดนึง คือเหมือนจะพยายามทำมาสไตล์เดียวกับเอมิเลีย คือไม่ได้แบบลงตู้แล้วต้องเปิดหาจากในตู้อย่างเดียว แต่จะมีแบบเหมือนแต้มแรกด้วยอะไรด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอ confirm อีกทีนะในส่วนของ Ryan แต่ว่าอันนี้คือส่วนที่ตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาจะมี trude แล้วก็มี Ryan นั่นเอง สัตว์เลี้ยงมีหลายๆคนพูดว่าบางตัวมันไม่ค่อยได้ใช้ ได้เดโลมาเยอะมาก แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้เลยเพราะว่า buff crit rate มันไม่ค่อย work เนอะไม่ว่าจะเป็นลงดันหรืออะไรส่วนใหญ่จะไปใช้พวกอีลีนอะไรพวกนี้ดีกว่า ก็เขาจะมีการปรับรีเมคสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ประกอบไปด้วยเดโลรีเชลแล้วก็วินดี้นะครับ3ตัวนี้จะรีเมคก่อน อีกอันนึงจะเป็นส่วนของ offline event อย่าง Seven Knights Festival ซึ่งในงานนี้เนี่ย dev เขาจะมีพวก Standee Acrylic มาขายครับ แล้วก็ใน Standee Acrylic พวกนี้เนี่ยหรือว่าของที่มาจากร้านค้าในกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีแถมตัวโค้ดที่เป็น costume ตัวละครที่เป็นไอ อะไรนะ หน้าตาแบบ ไอกิจกรรมฉลองครึ่งปีที่เป็นหน้าจอเข้าเกมเราตอนนี้เนี่ยแหละ อันนี้เขาโชว์มาก่อน 3 ตัว พวกโรซี่อะไรพวกนี้ใครถามหาคริสลูดี้เดี๋ยวเขาทำมาหมดแหละ แต่ณตอนนี้คือเขาทำมาเสร็จแล้ว 3 ตัวเขาก็เอามาโชว์ก่อนนะฮะ ซึ่งสวยงามมาก ใครอยากได้ รอกิจกรรมออฟไลน์ ผมไม่รู้ว่าที่ไทยจะจัดที่ไหนให้ซื้อของกันนะครับ ถ้าซื้อของมันจะได้โค้ดมา แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อของไม่ต้องเสียใจไป เขาบอกว่าหลังกิจกรรมการขายของ offline event จบ เดี๋ยวซื้อในเกมเป็น ruby ได้ แต่คุณจะซื้อได้ทีหลังคนที่ไปซื้อของพวกนี้แล้วกรอกโค้ดนั่นเอง ซึ่งของมันก็จะหน้าตาประมาณที่อยู่บนหน้าจอนี้เลย เขาก็เอานู่นเอานี่มาขายนะครับ มีของใหม่ที่เป็นพวก standee อะคริลิกน่ารักน่ารักด้วย แล้วก็มีของเก่าที่เป็น <laughs> พวกโมเดลเซอินหรือว่าโมเดลไอรีนที่มีมาตั้งแต่ Seven Knights Original ภาคแรกแล้ว น่าจะเป็น <laughs> ไม่รู้ว่าทำใหม่หรือของเหลือ <laughs> ไม่รู้ขายไปหมดหรือเปล่า เออเขาก็เดี๋ยวเอามาขายนะครับ มาสรุปช่วง Q&A สั้นๆ จากทาง Developer ให้ฟังสักนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าในส่วนของ g e l i d u s เนี่ยที่เป็น O7K ตัวใหม่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ โดยสรุปแล้วเฮียก็ยังไม่มา แต่ ใกล้ๆละ มีคนถามถึงเยอะมาก และเฮียแกก็บอกแล้วว่ากำลังทำอยู่ แล้วอดใจรอนิดนึงเดี๋ยว O7 Knight คนใหม่เดี๋ยวเพิ่มเติมเข้ามาแน่นอน ส่วนใครจะดองตั๋วหรือดองผสมไว้รอ อันนี้ผมก็ ตอบไม่ได้นะ ว่ามันจะมาในอีกเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน แต่คิดว่าถ้า dev พูดไปเปรยอย่างนี้ โดยส่วนใหญ่ก็ ไม่น่าจะนานมากอ่ะอาจจะเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนอย่างมาก ก็อันนี้บริหารทรัพยากรก็วางแผนกันเอาเองนะครับ เพราะว่ายังไม่มีกำหนดแน่ชัด ส่วนในเรื่องของ collab เอง dev ก็บอกเหมือนกันว่ามีแน่ๆ เดี๋ยวมี collab รออดใจกันสักนิดนึง มาชัวร์แต่ collab อะไรยังอุบไว้ก่อนกำลังทำอยู่ ตัวละครที่มีคนถามกันเยอะอีกก็คือลิโป้กับหงอคงมาไหมครับเฮียมาครับลิโป้กับหงอคงเดี๋ยวตามเข้ามาแน่นอนเขาเฮียเหมือนกับใบ้ๆแล้วว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องอ่ะมันมาถึงเกาะแสงจันทร์ตรงนี้แล้วว่ายังไงยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องใกล้ๆแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอีกไม่นานเกินรอสำหรับใครที่รอซุนหงอคงกับลิโป้นะฮะเดี๋ยวมาแน่ๆและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้ครับกับสารพัฒนาประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนที่เป็น อัปเดต patch ใหญ่ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์กันไว้ได้ วันนี้ผมลากันไปเท่านี้ส่วนไอ้ตรงคางผมที่มันช้ำเนี่ยผมไม่รู้ว่าโดนอะไรนะฮะก็อาจจะดูหงุดหงิดหน่อยแต่หวังว่า <laughs> ไม่คิดอะไรกันบ้างใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันตื่นมาเหมือนโดนลูกเตะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับคางมันเลยช้ำๆนะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Enjoy ครับผม